สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ อ่ารอบบ่ายนี้เราก็งานหมูหมูนะงานหมูหมู วันนี้ก็เข้า แบ่งกันเข้านะครับไม่ได้ว่าเข้าพร้อมกันหมดนะ หลังจากทานข้าวเที่ยงเสร็จครับ ทีมงานก็ ลุยงานกันต่อเริ่มลุยแล้วครับวิ่งเพิ่งวิ่งได้ คนละ สองเที่ยวนะ สำหรับคนที่เข้าก่อนครับเข้าทีละสองคัน นะฮะแล้วก็จอดรอทีละสองคันก็จอดรอ รถมีทั้งหมดเจ็ดคันนะครับ ก็แบ่งกันเข้า ต่อยลอย ต่อยต่อยเดี๋ยวพาไปถามต่อย ต่อย หมดไปเท่าไหร่ ต่อย เบ็ดเสร็จแล้วซ่อมหมดหลายบันไดรถ
เจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่น อ่าเจ็ดหมื่นนี่ต้องแล่นอยู่ ปีนี้ก็ปีหน้าไม่ได้จังสีได้พวกขึ้นบ่านี่
เอาปีนี้แล้วปีเดียว
เอาปีนี้ปีเดียวเลยต่อยร้อยว่าเอาปีนี้ปีเดียวว่าท่านว่าเออ จวดจวด อืม ถอยที่ครับผม ใกล้ๆครับ ใกล้ๆเลยนะ เทลงน้ำครับเทลงน้ำพี่น้องจากจาก โอ้ อยู่ทางนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวจะพาเดินอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่ง ฝุ่นครับฝุ่น ฝุ่นเยอะ ใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ พากันวนหาที่จอดครับตอนนี้วน หาที่ไปเรื่อยนะครับอันนี้ก็ ต่อคิวกันครับรอกัน รอเข้านะเอาแบบ ชัวร์ๆแล้วค่อยได้เข้ากันนะครับมันจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามาจอดสตาร์ทเครื่องรอกันนี่ แล้วต่อคิวกันเข้าทีละคันทีละคันนี่โอ้ยกว่าจะได้แต่ละเที่ยว สู้ดีดับเครื่องครบรอบออกครบรอบออกดีกว่านะฮะ เอา ตอนนี้ก็ลื้อตอไปด้วยผมไปด้วยนะครับ งานตัวนี้เป็นผมเป็นคนได้มานะ ผมเป็นคนได้มาแต่ว่า เอ่อ ก็ต้องเอาให้ทีมงานทำ นะครับ ช่วยกันหาครับ ช่วยกันหางาน นะ ผลประโยชน์มันก็ ได้ทั้งสองฝ่ายนะครับได้ทั้งแมคโครได้ทั้งรถดัมนะครับใครมีงานก็ช่วยช่วยกันหามานะครับ ส่วนงานตัวนู้นก็จะเป็นของเสี่ยแสงครับพี่แสงแกได้มา แต่ว่าดินดินดินแล้วก็งานถมสระลูกนี้เป็นผมได้มาก็เอาดินจากนาแปลงเนี้ยครับไปถมที่พวกนี้ด้วย ถมที่แปลงพวกนี้ด้วยแล้วก็ เอามาถมสระด้วยก็จะมีลงไปลอกข้างล่างอีกครับมีลง ฝั่งนู้นนะครับฝั่งรถตาแสงจอดนะครับ ไงกรุ๊ปไงกรุ๊ป เท่าแก่ใหญ่เป็นคนโบกเทครับนุ่น โบกเทดินเลย เออ ไงกรุ๊ปขีบ เจ้า เอ เค ศูนย์สี่ฮะ โอ้สู้ยิบตาเลยนะครับ เห็นเก่าๆอย่างนี้ก็ทำงานคล่องนะ นี่เร็วนะครับ สวงสวิง นะครับ ดึงเข้ายืดออกนี่ ถือว่าโอเคนะครับผม ระบบเขายังยังดีอยู่นะครับ แค่ว่าอายุอานามเขาเฉยๆนะฮะที่มัน ดู เก่าแก่นะครับแต่การทำงานนี่พอๆกับรถใหม่เลยนะครับ ดีไม่ดีอาจจะเร็วกว่ารถใหม่บางคันด้วยซ้ำนะครับ เสียตินยังถามผมเลยว่าโอ้เขาตักยังไงได้วันละร้อยกว่าเที่ยวสองร้อยเที่ยวคันนี้ อย่าว่าแต่สองร้อยครับ ทำสถิติไว้ สูงสุดน่าจะสองร้อยห้าสิบเจ็ดเที่ยวมั้ง อยู่ในสมุดผมผมจดไว้อยู่นะครับ อ่าเพราะว่าบางครั้งน้องไม่มาผมก็ต้องเป็นคนเช็คเที่ยวให้นะครับเคยตักได้สองร้อยห้าสิบเจ็ดเที่ยว นะครับสถิติที่ผมเคยเคยเช็คเที่ยวให้ คันนี้ นะก็นี่แหละครับก็ล้วงดิน ลอกนาอย่างนี้แหละนะไม่ได้ว่า ตักดิน อ่ายืนตักจ้วงเอาจ้วงเอาไม่ใช่นะครับก็ลอกนาอย่างนี้แหละครับ แล้วก็วิ่งงานเที่ยวด้วยไม่ใช่ว่า วิ่งงาน ทอยแบบนี้ถ้างานทอยแบบนี้นี่สบายสบายครับวันหนึ่งถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรเขาก็ได้อยู่แล้วสองร้อยเที่ยวเพราะว่ามันใกล้ นะครับ อืม ใส่ดินก็ประมาณนี้ครับเพราะว่า ค่าเที่ยวมันไม่ได้แพงนะครับ บ้านนอกค่าเที่ยวไม่ได้แพง นะครับก็ต้องมาแบ่งนายนงนายหน้าอีก นะ งานตรงนี้ผมได้มาก็จริงแต่ว่า อ่ามี พ่อแกพี่พี่บุญธรรมของเจ้าของที่นี่แหละ เขา ขอกินด้วยนะครับเขาขอด้วย เขาจะเป็นคนกล่อมให้แต่ว่าเอางานมาให้ผมทำ ผมก็เลยรับปากเขานะก็ต้องทำตามรับปากแล้วก็ต้องทำตามนะครับ นี่ครับลอกทำให้มันเป็นปิ้งเดียวครับปิ้งใหญ่ๆที่นาแปลงนี้นี่เกี่ยวกับผมก็เป็นคนมาเกี่ยวนะผมเกี่ยวยาวสุดนู้นจนถึงทางโค้งนู่นเลยนะครับ เพราะว่าแกไม่ใช้บริการคนอื่น ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณที่ไว้ใจ แล้วก็เชื่อใจทีมงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นงานดินงานเกี่ยวข้าว น้าแก ยกให้ผมหมดเลย ให้ผมจัดการหมดเลย นะ คนบ้านเดียวกับผมครับแต่ว่ามีที่นาอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่ง อ่ะมาเทแล้วเจ้าต่อย มาดูเจ้าต่อยเทครับอันตรายนะครับงานแบบนี้ เท ลงสระนี่บางทีถ้าเกิด ไม่มีคนคอยโบกหรือ อ่า ชี้จุดให้เทนี่อันตรายครับสามารถหล่นสระได้นะครับ ไหลตกสระได้นะ เมื่อก่อนตอนที่วิ่งงาน อ่า งานฝายกับทีมงานโทรหนึ่งนะครับ พวกผมก็ เสียวนะครับ คนที่ล่วงก็คือเป็น อ่ารถเสียเนตรนะครับรถเสียเนตร อืม รถเสียเนตรที่ล่วงตก เกือบตกห้วยไม่ใช่ตกหรอกเกือบตกห้วยนะครับตอนนั้นอยู่ อ่าบ้าน บ้านหนองไม้งามนะครับหนองไม้งาม ตอนนั้นนะเกือบเลยอ่ะ นะครับขับโดยเจ้าอามน้อยซอยยิกยิกนะ ทุกวันนี้อามน้อยมันก็ไม่รู้อยู่ยังไงนะครับไม่รู้ว่า น้องๆพากันเป็นอยู่ยังไงก็ไม่ได้ติดต่อเลยครับ ล่าสุดพี่วุฒิโทรมาหาผมอยู่นะคุยกันอยู่ว่า อ่า ถามผมว่าจะเข้างานรายเดือนไหมนะครับ ผมก็เลยบอกว่าถ้าโอเคผมก็เข้านะ ถ้ามันเงินโอเคอะไรโอเคทุกอย่างผมเข้านะครับ แต่ พี่วุฒิบอกว่าเดี๋ยวผมงานผมจะติดต่อมาตอนนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับก็เลย ยังไม่ได้ ตกลงรับปากอะไรกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากไว้ด้วยนะครับกับช่อง ร็อกกี้ อินดี้ ครับผมช่วงนี้ก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับ เป็นไข้เป็นไอมาก็ลำบากนะครับผม นะ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ